สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรวิวรอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง ตื่นมาอีกทีก็มีสามีแล้ว เรื่องราวของอนิงที่ต้องสลับกันใช้ร่างกับฝาแฝด แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้หลับไหลไปถึง3 ปีพอตื่นมาอีกทีก็พบว่าฝาแฝดของตนได้จากไปแล้ว แต่นั้นยังไม่น่าตกใจเท่ากับพอตื่นมาปุ๊บก็ดันมีสามีปั๊บ เรื่องราวสุดอลวนนี้จะดำเนินไปอย่างไร ติดตามต่อได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้งทาง YouTube และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่ 29 10 วันต่อมาหลิงหัวก็มาถึงค่ายกักกันที่ชายแดนในเวลาค่ำ เวลาที่เขามาถึงหยางหนิงอยู่ในห้องนอนแล้ว เขาจึงปรึกษาหารือกับหัวหน้าค่ายและเหล่าชายฉกรรจ์ผู้มากฝีมือ แล้วถึงได้มาหาหยางหนิงที่ห้องนอน เขาเคาะประตูเบาๆ ผู้ใด หยางหนิงส่งเสียงถามจากข้างในห้อง ข้าเองหลิงหัว เขาตอบหยางหนิงจึงมาเปิดประตูให้ หลิงหัวเข้าไปในห้องก็เห็นเสี่ยวชิงนอนหลับอยู่บนเตียงจึงเข้าไปปลุก เสี่ยวชิง เสี่ยวชิง เสี่ยวชิงตื่น เสี่ยวชิงงัวเงียลืมตาขึ้นพอเห็นว่าผู้ปลุกเป็นใครก็เรียกขานว่านายท่านหลิง เจ้าไปนอนห้องอื่นก่อนเถอะ ขอรับ เสี่ยวชิงรับคำแล้วลุกจากเตียงเดินออกนอกห้องอย่างไม่ตื่นเต็มที่ ท่านไล่เสี่ยวชิงออกไปทำไม หยางหนิงถาม ข้ามีเรื่องสนทนากับเจ้า หลิงหัวตอบแล้วเดินมานั่งลงบนเตียงนอน พลางเรียกเสี่ยวหนิงมานั่งนี่ หยางหนิงจึงไปนั่งข้างๆ หลิงหัวใช้มือโอบไหล่บอบบางให้ร่างเล็กเข้าชิดมากขึ้น ท่านเป็นอะไร หยางหนิงถาม ไม่ได้เป็นอะไร หลิงหัวตอบ อย่างนี้จะได้พูดคุยกันสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องส่งเสียงดังนักและก่อนที่เด็กหนุ่มจะทันคัดค้านอะไร เขาก็ตั้งประเด็นถามว่า เจ้าสงสัยหรือไม่ว่าทำไมทางการจึงรู้ว่าเจ้าไปหลบซ่อนตัวที่หมู่บ้านเชิงเขาหัวกระต่าย เพราะท่านแผนไม่รัดกุม หยางหนิงตอบโดยไม่ต้องคิดนาน ไม่ใช่ เป็นเพราะในพวกเรามีหนอนบ่อนไส้ต่างหาก หลิงหัวกล่าว หลังจากเจ้าถูกจับ ข้าลอบไปดูที่กระท่อมนอกเมืองเห็นมีคนใช้ถ่านเขียนคำว่าหมู่บ้านเชิงเขาหัวกระต่ายเอาไว้บนโต๊ะไม้ คนผู้นี้ทำเช่นนี้เพื่ออะไร หยางหนิง มุ่นหัวคิ้วเล็กน้อย เจ้าคิดว่าเป็นผู้ใดล่ะ หลิงหัวถาม ไม่ใช่ ต้องไม่ใช่เขา หยางหนิงส่ายหน้าเบาๆ ทำไมถึงรับไม่ได้อะ เพราะเขาเป็นฝาแฝดของข้า เขาเคยอยู่ร่างเดียวกับข้า หยางหนิงเอ่ยเสียงเบา และเขาเคยบอกข้าว่าเขาอยากให้ไม่มีข้า เจ้าสงสัยถูกคนแล้วล่ะ ผู้ที่เขียนหนังสือทิ้งไว้คือหยางอิง พอเกิดเรื่องข้าก็ระงับการส่งตัวหยางอิงเข้าไปอยู่ในวังกับองค์ชายสามทำให้หยางอิงอารมณ์เสียยิ่ง และหาทางลักลอบไปพบกับหลวงจีนซินฉือที่วัดชิงหลิน ข้าจึงให้คนจับตาหลวงจีนซินฉือไว้ตลอดเวลา หลวงจีนซินฉือ ได้ไปยังถ้ำหลังเขาที่ตั้งวัดชิงหลิน ข้าจึงลอบติดตามเข้าไป ถ้ำแห่งนั้นน่ะติดตั้งกลไกกับดักเอาไว้มากมาย และที่ในสุดของถ้ำได้ขังต้าซือซินคงไว้ สภาพของต้าซือซินคงนั้นน่าอเนจอนาถอย่างยิ่ง ถูกห่วงเหล็กร้อยไหปลาร้าและล่ามเอาไว้กับผนังถ้ำ อดอยากจนผอมโซ เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก เพราะยังชีพด้วยน้ำที่หยดลงมาจากหินย้อยเพียงอย่างเดียว หลิงหัวเล่าต่อไปว่าข้าต่อสู้กับหลวงจีนซินฉือและสังหารเขาตาย ช่วยต้าซือซินคงออกมา เรื่องราวจึงเปิดเผยว่าหลวงจีนซินฉือร่วมมือกับหยางอิง ดึงเอาดวงวิญญาณของหยางถิงออกมาจากร่างและใส่วิญญาณของหยางอิงเข้าไปแทน และยังสังหารซูอีเหนียงด้วยไสยศาสตร์ ดวงวิญญาณของหยางถิงได้เล่าเกี่ยวกับการตายของซูฟูเหรินมารดาของเจ้าว่า นางได้ยินหยางอิงบอกกับหลวงจีนซินฉือว่า แม้เขาจะไม่ได้เป็นคนลงมือทำร้ายซูฟูเหริน แต่เขาก็เห็นนางพลาดลื่นตกลงไปในสระน้ำทว่าไม่ช่วยเหลือหรือเรียกให้ผู้ใดมาช่วย เพราะว่าเวลานั้นซูฟูเหรินสงสัยว่าเขาคือหยางอิง และเค้นถามว่าหยางหนิงอยู่ไหน ทำไมไม่ปรากฏออกมาเลย เขาจึงถึงกับยืนดูมารดาผู้ให้กำเนิดจมน้ำตายไปต่อหน้าต่อตา หยางหนิงเม้มปากแน่น น้ำตาคลอ พึมพำเบาๆ ท่านแม่ หลิงหัวกระชับมือแน่นขึ้น ปลอบเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ หยางหนิงสูดลมหายใจลึกๆ แล้วพยักหน้าก่อนจะถามว่า พวกท่านทำยังไงกับอาอิง พวกเราคือข้านายท่านหยางและต้าสื่อซินคง ปรึกษากันแล้ว เห็นสมควรจะให้หยางถิงคืนร่างของนาง หลิงหัวคิดถึงวันนั้น หยางอิงที่ยืนอยู่กลางวงล้อม ร้องไห้สะอึกสะอื้นกล่าวกับหยางทงว่า ท่านพ่อ ข้าก็เป็นลูกของท่านเช่นกัน ทำไม ท่านใจร้ายกับข้าเช่นนี้ ท่านจะขับไล่ดวงวิญญาณของข้าให้ตกนรกหมกไหมแต่จะส่งเสริมหยางถิง ที่เป็นบุตรของอนุให้เป็นพระชายา ยามข้ายังเด็กท่านกับท่านแม่ก็รักใคร่เพียงอหนิง ทำไมข้าอาอิงก็เป็นบุตรของพวกท่านไม่ใช่หรอ หยางทงมีสีหน้าลำบากใจยิ่ง อมิตรพุทธเสียงสรรเสริญพระพุทธองค์ดังก้องเหมือนเตือนสติทุกคนในที่นั้นแล้วต้าสื่อซินคงก็กล่าวว่าประสกน้อยหยางอิงทุกชีวิตล้วนมีวิบากกรรมวิบากกรรมของประสกน้อยหยางหนิงและสีกาหยางถิงทั้งสองต่างเผชิญแล้ว เวลานี้ได้ถึงเวลาที่ประสกหยางอิงจะต้องเผชิญวิบากกรรมแล้วกล่าวจบต้าสื่อซินคงก็สวดมนตรา มนตราวิเศษแปลสภาพเป็นวงแหวนสีทองเปล่งประกายลอยอยู่เหนือศีรษะของหยางอิงและค่อยๆเปล่งรังสีครอบคลุมลงบนร่างอรชรอ่อนแอนหยางอิงยิ่งส่งเสียงคร่ำครวญ
ท่านพ่อลูกยังไม่อยากตาย ลูกกลัวท่านพ่อให้ช่วยลูกด้วย
อาอิงอาอิงนึกถึงพระพุทธองค์ไว้หยางทงส่งเสียงดังๆหัวอกคนเป็นพ่อร้าวรานสิ่งใดที่ลูกได้ทำผิดพลาดพ่อและแม่ต่างอโหสิกรรมให้
ไม่ ท่านพ่อ ท่านอย่าทอดทิ้งลูก ลูกกลัว ลูกไม่อยากตาย
เสียงคร่ำครวญของหยางอิงค่อยๆแผ่วลงแผ่วลง ในที่สุดดวงวิญญาณของหยางอิงก็ปลิดปลิวออกจากร่างแล้วพุ่งวาบจากไปตามแรงกรรมดวงหน้าชราของหยางทงนั้นมีน้ำตาหลั่งไหลจนหยดลงบนอกเสื้อ หยางหนิงกัดริมฝีปากน้ำตาคลอพลางเอ่ยเสียงแผ่วว่า ข้าสงสารท่านพ่อท่านพ่อคงเสียใจมากหลิงหัวยกมือลูบศีรษะที่ปกคลุมด้วยเส้นผมนุ่มเอ่ยว่าหยางอิงก่อบาปสร้างกรรมเอาไว้มากเขาสมควรรับกรรมที่ก่อแล้วพวกเราเลิกพูดถึงเขากันเถอะ หยางหนิงพยักหน้าหลิงหัวจึงเปลี่ยนเรื่องสนทนา ตงฟางยื่อช่วยหลี่อี้ไว้ได้ หลี่อี้หรือเขาเป็นอะไรเขาไม่ใช่ใส่ร้ายป้ายสีตระกูลหยางหรอกหรอหยางหนิงตั้งคำถามมากมายเขาถูกฟางหมิงหลอกใช้หลิงหัวตอบตงฟางยื่อพบหลี่อี้ที่ถูกขังอยู่ในหอคณิกาหลี่อี้ถูกฟางหมิงทำร้ายจนตาบอดและเป็นใบ้และถูกจับขายตัวโดยแม่เล้าบอกว่าเขาว่าชื่อฟางเหอแต่ตงฟางยื่อจำหลี่อี้ได้จึงเผาหอคณิกาและลอบช่วยหลี่อี้ออกมาซ่อนตัวไว้หลี่อี้ถึงแม้จะตาบอดและเป็นใบ้แต่เขาเขียนหนังสือได้เขาเขียนหนังสือบอกพวกเราว่า เขาถูกฟางหมิงหลอกใช้ให้มาหาเจ้าที่ตระกูลหยางและให้อาฝูลอบเอาจดหมายใส่ร้ายป้ายสีมาไว้ที่ห้องหนังสือที่ตระกูลหยาง แล้วคืนนั้นตระกูลหลี่ก็ถูกฆ่าล้างตระกูล มีผู้กระบี่ของตระกูลหยางตกอยู่ในที่เกิดเหตุฟางหมิงยุยงให้หลี่อี้กับอาฝูฟ้องร้องตระกูลหยางที่ศาลอาญา แต่ผู้ที่มาทำลายตระกูลหยางกลับเป็นองครักษ์พยัคฆ์ดำของมหาขันทีเติ้งเฉาทำไมถึงเป็นเช่นนั้นน่ะ เพราะเติ้งเฉาจะกำจัดผู้ที่เป็นกำลังให้องค์ชายสามเจ้าผิงหรือพี่ใหญ่ของเจ้ายังไงล่ะ และเพราะอมาตย์หลี่บิดาของหลี่อี้ยื่นฎีกาสนับสนุนให้องค์ชายสามเป็นรัชทายาททำให้ฮองเฮาและเติ้งเฉาไม่พอใจเพราะต้องการให้องค์ชายห้าเจ้ารุ่ยพระโอรสของฮองเฮาได้เป็นรัชทายาทจึงเกิดการสังหารล้างตระกูลหลี่ขึ้นและคนร้ายยังป้ายความผิดมาที่ตระกูลหยางแต่ตระกูลหยางเป็นชาวยุทธจึงกวาดล้างไม่ง่ายเหมือนตระกูลหลี่ วันหนึ่งอาฝูไปได้ยินความลับที่ฟางหมิงเป็นข้ารับใช้ของเติ้งเฉาเข้า เขาจึงรีบมาบอกหลี่อี้และจะพาหลี่อี้หนีแต่ถูกฟางหมิงจับได้อาฝูถูกฆ่าตายส่วนหลี่อี้ถูกทุบตีและขังเอาไว้หลี่อี้พยายามจะหนีจึงถูกฟางหมิงจับกรอกยาพิษที่ทำให้ตาบอดและเป็นใบ้และนำมาขังไว้ที่หอคณิกาให้รับแขกที่สามารถจ่ายหนักๆแล้วฟางหมิงก็บอกกับทุกคนว่าหลี่อี้ทนเศร้าโศกเสียใจไม่ไหวจึงกระโดดน้ำฆ่าตัวตายและศพไม่รู้ว่าลอยไปที่ไหนอีเจ้าฟางหมิงนี่ชาติชั่วจริงๆหยางหนิงเอ่ยพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างอดโกรธแค้นไม่ได้ ทำร้ายคุณชายหลี่จนพิการตาบอดเป็นใบ้ยังไม่พอ ยังจับคุณชายหลี่ขายตัวอีกคนเลวๆอย่างเงี้ยอย่าให้ข้าเจอเป็นอันขาดนะ เจ้าเจอแล้วจะทำอะไรเขาเหรอหลิงหัวเลิกหัวคิ้วขึ้นเล็กน้อย ข้าจะเตะต่อยแล้วกระทืบกระทืบให้จมดินเลย เอาจริงเหรอหลิงหัวถามกึ่งล้อเล่นจริงหยางหนิงรับรองแข็งขันหลิงหัวยีผมร่างเล็กกว่าอย่างเอ็นดูแล้วเล่าต่อว่าส่วนในวังฮ่องเต้ประชวรหนักแต่ยังไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดเป็นรัชทายาทเพราะทรงรู้ว่าองค์ชายห้านั้นมีนิสัยเสเพลมีชายาและอนุชายาร่วมร้อยชอบดื่มเหล้าเมาไม้ไม่สนใจราชกิจส่วนองค์ชายสามแม้ถูกให้ร้ายจนต้องไปเติบโตนอกวังหลวงรู้ๆอยู่ว่าฮองเฮาอยู่เบื้องหลังแต่หลักฐานไม่แน่นหนาพอที่จะเอาผิดฮ่องเต้แม้จะมีความสงสารองค์ชายสามแต่ไม่สนิทชิดเชื้อ เพราะองค์ชายสามเติบโตมานอกวังเหล่าขุนนางล้วนแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งองค์ชายห้าอีกฝ่ายหนึ่งองค์ชายสามฮองเฮาย่อมเข้าข้างองค์ชายห้าที่เป็นโอรสรวมถึงมหาเสนาบดี ฉีฮั่วบิดาของฮองเฮาซึ่งกุมอำนาจกองทัพรักษาเมืองหลวงด้วยและมหาขันทีเติ้งเฉาสนับสนุน ส่วนฝ่ายองค์ชายสามมีพระสนมเอกหลินจือและมหาอำมาตย์หลินกับแม่ทัพอูและบุตรชายซึ่งเป็นหัวหน้าราชองครักษ์รักษาวังหลวงให้การสนับสนุนฟังเหมือนฝ่ายองค์ชายสามจะมีขุมกำลังมากกว่านะหยางหนิงออกความเห็นเจ้าคงคิดรวมกองทัพของแม่ทัพอูหลิงหัวถามหยางหนิงพยักหน้าคิดรวมไม่ได้หรอกเพราะกองทัพของแม่ทัพอูต้องตรึงกำลังที่ชายแดนหากยกมาช่วยที่เมืองหลวงอาจจะเสียชายแดนแก่ข้าศึกจากนอกด่านได้แล้วทำยังไงดีข้าถึงได้มารวบรวมกำลังพลที่นี่ยังไงล่ะ รวมกับชาวยุทธที่นายท่านหยางรวบรวมพวกเราก็ได้กองทัพกองหนึ่งที่สามารถต่อต้านกองทัพรักษาเมืองหลวงของฉีฮั่ว ส่วนในวังกองกำลังราชองครักษ์ของอู่กุ้ยจะต้องยันกับกองกำลังองครักษ์พยัคฆ์ดำของเติ้งเฉา หยางหนิงเม้มปากอย่างลำบากใจดูๆแล้วพวกเราจะไม่ได้เปรียบทุกการกระทำมันต้องมีการเสี่ยงข้าถึงอยากส่งเจ้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยถ้าหากฝ่ายเราชนะข้าจึงจะไปรับเจ้ามาหลิงหัวกล่าวเสียงอ่อนโยนไม่ข้าจะไปในกองทัพด้วยหยางหนิงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นข้ามีพื้นฐานความรู้ด้านแพทย์ข้าสามารถเป็นผู้ช่วยท่านหมอในกองทัพได้ แต่ว่า ท่านอย่าได้ห้ามข้าและอย่าคิดว่าข้าไม่มีวรยุทธ์แล้วก็จะเป็นคนใช้การอะไรไม่ได้ข้าสามารถทำแผลช่วยต้มยาแก้ปวดอยู่ที่หน่วยพยาบาลเป็นผู้ช่วยท่านหมอได้หยางหนิงอธิบายคุณประโยชน์ของตนเอง ข้าก็ได้ยินหัวหน้าค่ายบอกว่า หลายวันมาเนี้ยเจ้าพาเสี่ยวชิงไปคลุกอยู่กับท่านหมอช่วยรักษาผู้ป่วยหรือบาดเจ็บในค่ายหลิงหัวกล่าว เอาเป็นว่าถ้าเจ้าไม่กลัวเหนื่อย ข้าอนุญาตให้เจ้ากับเสี่ยวชิงติดตามไปด้วย หยางหนิงแย้มยิ้มอย่างพอใจอย่างน้อยเขาก็สามารถทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ